เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีหรือว่าขั้นตอนการแต่งของ MU-X 1.9 รุ่น Active คันนี้นะครับว่าก่อนแต่งและหลังแต่งเนี่ยจะสวยมาเป็นแบบไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ MU-X 1.9 รุ่น Active เราได้แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในโปรโมชั่นใช้เงินดาวน์เพียง 59,900 บาทนะครับพร้อมชุดแต่งทุกอย่างครบหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ ก็ในส่วนของ MU-X ตัวนี้เนี่ยเรามีแถมชุดแต่งคือสเกิร์ตของ Freeform V1 นะครับ จะมีสเกิร์ตด้านหน้านะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Freeform เนี่ยทำให้รถดูคันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างเนี่ยเรามีในชุดแต่งของสเกิร์ต Freeform เนี่ยมีคิ้วล้อเข้ามาให้ด้วยนะฮะเป็นขนาดที่พอดีกับชุดสเกิร์ตของเขา แล้วเรายังมีโปรโมชั่นที่ในโปรจ่ายจบของเราเนี่ยแถมล้อแม็กเป็นลายใบพัดนะครับ ขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วนะฮะล้อแม็กนี่จริงๆสามารถเลือกลายได้นะแล้วก็ครอบดิสหรือดุมกลางเนี่ยหรือว่าน็อตล้อเนี่ยเราเลือกสีได้หมดเลยอันนี้คือทางลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกสีได้นะครับชุดแต่งก็คือเราจะมีเพิ่มเติมคือ แรปหลังคาสีดำเนี่ยชุดนี้เนี่ยคือทำให้ดูรถดูแบบดูดันขึ้นดูสวยหรูดูดีขึ้นนะฮะในชุดแต่งของเรานะครับ พร้อมกับเบ้ากันรอยมือเปิดแล้วก็ครอบมือเปิดสีดำเนี่ยชุดเนี้ยเราแถมให้ในโปรโมชั่นนะครับ แล้วอย่างด้านข้างเนี่ยเรามีกาบด้านข้าง ติดให้ตั้งแต่ด้านทั้งสองประตูเลยนะครับชุดแต่งของ Freeform เนี่ยชุดนี้ทำให้รถดูแข็งแรงดูดันขึ้นแล้วก็ยังมีครอบบันไดข้าง ส่วนครอบบันไดข้างเนี่ยเราจะเว้าส่วนที่เป็น จุดที่เราเหยียบบริเวณนี้นะครับจะไม่เหยียบกับชุดสเกิร์ตที่เราติดตั้งมาให้ทำให้ดูรถดูหนาขึ้นแล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนมาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเรามีท่อแล้วก็สเกิร์ตนะครับที่ติดตั้งเพิ่มด้านหลังเข้าไป แล้วยังมีไฟนะฮะอันนี้เป็นไฟเบรกด้วยแล้วก็เป็นไฟเวลาเราเปิดไฟหรี่ด้วยเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า MU-X Sport อันนี้ทำให้ดูอารมณ์สวยงามแล้วก็เด่นชัดขึ้นเวลามีรถวิ่งตามมาเราจะได้รู้ว่าคันนี้นะคือ MU-X นะสวยแน่นอนนะครับด้านบนคือเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับติดตั้งเพิ่มให้แล้วก็ส่วนด้านกลางด้วย ส่วนด้านตรงนี้เอาตรงกันลายฝาท้ายเนี่ยเรามีเพิ่มเติมให้ด้วยในชุดแต่งของ MU-X นะครับมีคำว่า MU-X ให้ด้วยนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ ภายในนะครับ ภายในเนี่ยในโปรโมชั่นที่เราจัดให้เนี่ยแถมเบาะหนังนะครับเบาะหนังเราสามารถเลือกสีได้เลือกได้หมดเลยเราต้องการสีอะไรเนี่ยแจ้งมาทางที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะครับ มาส่วนของ นี่เลย ในชุดแต่งของพรม 6D ทั้งคันนะครับส่วนพรมพื้นล่างเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้เลือกตัวเนื้อที่เป็นได้ต้องการสีอะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ สำหรับชุดแต่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นใช้เงินดาวน์เพียง 59,900 บาทนะครับติดต่อช่องทางเราได้ด้านนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ